แม่ว่าเพื่อนจะเล่นจังเกิลน่ะ บนพี่เป็นไรอยู่เหรอ
น่าจะ ไลฟ์ใน YouTube พี่ลองเข้าไปดู YouTube พี่ได้ไหม เริ่มยังเริ่มแล้วเหรอจบข่าว
ติดตามชมสาวน้อยต้องคลั่งวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตีสองสี่สิบนาทีและวันเสาร์อาทิตย์เวลาตีสามทางช่อง
เอานึงเอานึง ขอดูหน่อยว่ามันติดป่ะ
เจ็ด เอช ดี โดยท่านผู้ชมสามารถเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพและสามารถเลือกเปิดปิดคำบรรยายแทนเสียง
ออกได้ป่าวะ สาขาของไอจีแม่งไม่โหลด โดนแบนนี้
ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
พี เค บนถวย อ้าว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 
มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้พบกับช่องยูนิวโบราณปะทะยอดเพชรแสงกองปราบแล้วมา
ก็ได้แล้วนี่
ขึ้นเหรอวะ
การป้องกันแชมป์
เฮ้ยขึ้นเฮ้ยขึ้น
จอม
ดูละดูละไม่ต้อง
ด้วย
ที่กล้ามา
เรารู้แล้ว
ที่ในเวลา
ไปเลยเพื่อน
สวัสดีครับ
อย่าพลาดชมเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดงดการเข้าชมในสนามมวยไทยเจ็ดสีเหมือน
เว้ยเว้ย สวัสดีฮะ
ฟังจากเสียงทั้งจิพี่จะปิดเสียงเอง ก็วันนี้มาลอง test stream ให้น้องชายสุดที่ love นะครับ กับเกม Free Fire นะฮะพบกับผม P K Ponteb ครับ stream ให้น้องชายสุดที่ love นะครับ
บางเงินเฮ้ยหนูดู
ชายสุดที่ love นะครับ ก็ ถ้ามีใครผ่านเข้ามาก็ทักทายกันมาได้นะครับ ผมก็ไม่เคย stream ใน YouTube เลย
ก็ผ่านเข้ามาก็ทักทายกันมาได้
นี่นี่นี่โหผมอยากได้ชุดนี้มากเลยอะ
ก็ ถ้ามีใครผ่านเข้ามาก็
หน้ากากดาลี
อีกสักครู่ค่ะ
นี่นี่ผมผมอยากได้ชุดนี้มากเลยก็ หน้ากากดาลี
เป็นซีรีส์เรื่องโปรดที่ผมชอบเลยครับซีรีส์ Netflix เรื่องนี้
ไม่มีใครดูพี่เบนเลย
ผมอยากได้ชุดนี้มากเลยก็ หน้ากากดาลี
มาแล้วมาแล้ว
เป็นซีรีส์เรื่องโปรดที่ผมชอบเลย
เล่นเก่งจังเลยครับ
ทำไมพี่ไก่จังเลย
ตบ
ทำไมพี่ไก่จังเลย ไม่มีใครดูพี่เบนเลย
ลงพีคครับสำหรับผมต้องลงพีคอยู่แล้ว
ไม่มีใครดูพี่พี่เบนมันย้อน
ดีมันขึ้นเนี่ย จิแม่เรียกกินข้าวมันขึ้น น้องจิแม่เรียกกินข้าวนะฮะไม่รู้ว่าเมนอะไรมานะฮะ
จิแม่เรียกกินข้าว
พี่เบนมันย้อนหลังอ่ะ
น้องจิแม่เรียกกินข้าวนะไม่รู้ว่าเมนอะไรมา
มันย้อนหลังอยู่แล้ว ปกติ เล่นจริงมันต้องเร็วกว่า
เนี่ยมันย้อนหลังอ่ะ
เออก็เล่นจริงมันต้องเร็วกว่าอยู่แล้วไอ้บ้า
เล่นจริงมันต้องเร็วกว่า
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะมีสมาธิกับการเล่นกันนะครับ
นี่ไงมันเพิ่งโดดล่ม
ผมจะมีสมาธิ
อุ้ยแหลกมากเลยอะ แหลกมากเลย
หัวระเบิด เฮ้ยเฮ้ยกิ๊บยิง เอามายิงอ่ะไอ้บ้า
นายปริญ
หัวระเบิด
ฉันนึกถึง
หัวแตกเอามายิง
ที่ถึงพ่อแกโกรธแบบนี้มาก่อน
บ้า
นั่นน่ะสิ ฉันว่ามันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้
จีเบาเสียงเอาดิ
ฉันไม่ไว้ใจนายปริญ ที่เขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานประมูลด้วย
จีเบาเสียงหน่อยเสียงดังมากเลย
คิดว่านายปริญจะเข้ามารู้ความลับบริษัทแกงั้นเหรอ
เก็บไปหนึ่งศพอะนะฮะ
ทำไม
ขนาดมันไม่ขึ้นเลยเก็บไปหนึ่ง
นายชนาธิปบอกกับฉันเองว่า
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมันจะช้ากว่านิดนึง
คุณชัดชัย จบไม่สวยด้วย นี่นะ
ทำไมอ่ะ
แกอย่าลืมสิ ทั้งนายปริญทั้งนายชัดชัยมันก็น่ากลัวด้วยกันทั้งคู่แหละ บางทีอะไรอะไรมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้
น้ำหนึ่งคนไรแบบ นั่นไงยังศูนย์คนอยู่เลย
จริงของแก แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดา แล้วแกให้มันช่วยไง ให้คนตามสืบนายประเด็น
หนูไปแล้วนะ
ฉันอยากรู้
ไปอาวีนะ
ว่าเขาทำอะไรที่ไหนกับใคร ฉันจะไม่ยอมให้เขามาหลอกคุณพ่อฉันเด็ดขาด
อุ้ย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 
อืม
มันเล็งหัวมันนะ
ไม่ทันนะดิ
เข้ามา
เฮ้ยโดน โดนเคฟ
เออมีแขกมารอพบค่ะคุณชนาธิปแต่ว่าเขาไม่ได้นัดเอาไว้นะคะ
โคตรสวย
ใช่เหรอ
กาแฟนะคะ
เออได้เพื่อน
ขอบคุณครับ
ขอโทษไอ้เพื่อน
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาโดยที่ไม่ได้นัดล่วงหน้า
ผมก็ต้องขอโทษ
เรื่องอะไรครับ คุณเกริกพลมีอะไรหรือเปล่า
ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน
ผมทราบมาว่า
ไอ้เพื่อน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 
มีงานเมกะโปรเจกต์ที่ทางสิริลันตาจะต้องแข่งกับ The Emperor
ไอ้แหลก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 โทษที
และงานนี้สำคัญมาก
นั่งจะ
ผมกำลังจะบอกว่า
ไหวไหวไหวโดนเอเอฟเค
ถ้าผมช่วยให้สิริลันตาชนะได้
นะคะ
คุณเชนสนใจไหมครับ
เอ๊ะ
คุณเกริกพลหมายความว่ายังไงครับ เรามันก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เคยร่วมงานกันมาบ้างแล้ว ถ้าคุณเชนสนใจ
มันแหลกกว่า
ผมสามารถให้ข้อมูลบางอย่างของ
โอ้แหลกจริงจิ
The Emperor ได้
ถ้าเน็ตบ้าน
มันจะทำให้คุณได้เปรียบคู่ต่อสู้ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วคุณไตรทศเขาไม่อยากจะเอาชนะสิริจันทราบ้าง
เน็ตบ้านนี้แรงกว่าบ้าน
งานนี้ทำคุณไปได้เสมอตัวครับ
บ้านแม่
บอกแล้ว
เพราะว่าคนที่ดูแลโปรเจกต์เนี่ย
ดูไม่เป็นไรต่อ
ไม่ใช่คุณไตรทศ แต่เป็นคุณปริน
พี่ไม่ได้พูด
คุณปริน
ต้องหาไปสอนนะครับตอนนี้
อีเวนอีเวน
อัปเดตกันหน่อยเฮ้ยเป็นไร
แป๊บนึงไปเก็บปืนปืนข้างล่างมันมีปืนดีอยู่
คน
ผมอยากได้ตามข้อมูลตัวเลขการยื่นประมูลและราคากลาง
ต้องหาไปสอนนะครับตอนนี้
เอามามันมีปืนดีอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
คือ
เอามา
คุณไตรทศบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูล
เอามาดิ ไม่เอามาวะ เอามองมาจะให้จะให้ มันปืน
ไหนปืนดี เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูไหนอะ พี่จะเล่นอุ้ยไง
ไม่ใช่
คุณกลัวว่า
ว่าคันหำ
คุณปารินจะชนะ
ก็หลัง
คันหำ
การประมูลในครั้งนี้
แหลกว่ะเวลา stream แล้วมันแหลกอะ เหมือนมันกินเน็ตด้วย
ไม่ใช่ เข้าไปในโอ้โห ดื้อจังวะ ใต้บันไดอ่ะ
เก็บมาแล้วไอ้บ้า
เอออันนั้นน่ะเออ
เนี่ยนะ เก็บแทนอันไหนอะ
คุณไม่
อ่ะ
เออ
ต้องสนใจเรื่องคุณปาริน
อันนี้ไม่เลง
สนใจแค่สัญญาที่มีกับฉันก็พอ
อืมอืมอืม
หาลูกกระสุน เข้าบ้านหาลูกกระสุน
<laughs> กระสุนใน เอช จี ป่ะนี่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันกระสุนปืนพก ดูไลฟ์หนูก็ได้
พี่อย่าเล่นตายนะมึง ระดับพี่มันที่หนึ่งอยู่แล้วนะไอ้น้อง
อู่มีคนปะทะ
คุณปรินต้องการอะไรหรือเปล่าคะ
อันโอ้โหไม่กล้าพูดเลยพี่เว้นพากดิ พาก ให้พาก
ก็พูดไปดิ
ไม่ โอ้เขาจะรู้
มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา โชว์อันดับหนึ่งว่าเล่นกันยังไง นะครับ ไปไป เดี๋ยวผม เคลียร์กระสุนกันแป๊บนึงนะเอากระสุนออกก่อนโอเค ไปเราไปกันต่อเลยมาดูกัน เฮ้ยมันหายไปไหนกันเฮ้ยข้างล่างมีเหตุปะทะนะ เห็นแดงๆในแผนที่นะ เออโอ้ยยิงไม่โดน
ไปแล้ว
ยิงเป็นร้อยนะฮะไม่โดนเลยสักนัดครับ ไม่ปืนเบี้ยวก็ตาเลยฮะ อุ้ย scope ได้ scope มาครับทุกคน scope สี่ป่ะวะ อึก หลังหลังเข้าป่ะวะ โอ้ไปโดนปุ่มไลท์นะฮะ
ข้างบ้านมีคนว่ะ อุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ แม่นขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เอ้า
อยู่ขวา ด้านขวานะฮะ นู่น
นั่นน่ะ
อุ้ย
แตก
คือผมมันแม่นนะครับผมคือแบบ ก็นัดเดียวจ่อนะฮะ แถวบ้านเล็กก็ดูคนละเบอร์นะทุกคน บอกเลยว่ากินผักมันขมนะฮะ
กินตีนของกินผมไหมคะ
บอกเลยว่ากินผักมันขมนะ เดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋ากันแป๊บนึง สโคปทิ้งไป
ไม่ใช่สโคป
ผมอยากเห็นคนไทยบินได้นะฮะ โอ้โห โคตรแรงครับทุกคน สองนัดครับ ร่างวิญญาณออกจากร่าง
ยามัน
ไม่โนหนึ่งก็ไม่รู้ยังไงนะครับ เกมนี้
เละเอาระเบิดมาด้วย รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้ามานะหุนไอ้คงไม่เข้าใจ รักก็คือรักหลงก็คือหลง
ที่ครอบครัวของฉันต้องบ้านแตกสาแหรกขาดก็เพราะมันคนเดียวถ้านี่คือฝีมือของพ่อเลี้ยงอนันต์เราก็มีศัตรูคนเดียวกัน
รักก็คือ หลงก็
นายต้องการฆ่าพ่อเลี้ยงอนันต์ทำไมฉันกับไอ้สิงห์มึงเลยจุดประนีประนอมไปนะ
อีกสิบคนนะฮะก้าวสู่โนหนึ่งนะฮะ โดนแน่แม่จ๋าผมโคตรมั่นใจเลยเกมนี้ไงผมได้ที่หนึ่ง หลับตาเล่นยังได้บอกตามตรง
ใช่ไง
เนี่ยผมหลับตาเล่นอยู่เนี่ย ผมโคตรมั่นใจเลยเกมนี้ไงผมได้ที่หนึ่ง
โอ้หลับตาเล่นยังเก็บลูกกระสุนได้ครับคิดดู
หลับตาเล่นยังได้ ตาเล่นอยู่เนี่ย
โหหลับตาเล่นยังเก็บลูกกระสุนได้ครับคิดดู
เอ็กเอ็มแปด กับลูกซองนะฮะ เครื่องมือดีแล้วฝีมือดีด้วยนะอ่า
โหหลับตาเล่นยังเก็บลูกกระสุน
ซากรถ
เอ็กเอ็มแปด
ได้ครับ
กับลูกซองนะฮะ
สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด็ดเจ็ดสีค่ะเริ่มต้นเราไปดูกันที่เรื่องการเตรียมความพร้อม
เครื่องมือดีแล้วฝีมือดีด้วยนะ
รับมือประชาชนเดินทางกลับหลังวันหยุดยาวพลตำรวจโทณรงค์
แตก
แตกอีกหนึ่งนะฮะอีกเก้าคนครับ
ศักดิ์กิติประภัสผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าจากการคาดการณ์ข้อมูลการเดินทางคาดว่าตั้งแต่ช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ประชาชนจะทยอยเดินทางกลับประเทศส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่จะทยอยเดินทางกลับในช่วงสายของวันจันทร์เป็นต้นไปจึงได้สั่งการให้ตำรวจทุก
ก้าวสู่แรงหนึ่งชิวๆเดี๋ยวมันก็ยิงกันเองแล้วผมก็มาเก็บตัวสุดท้าย บูย่า ก๊อกสิบเอ็ด
ชิวๆเดี๋ยวมันก็ยิงกันเองแล้วผมก็มาเก็บตัวสุดท้าย
หน่วยที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกทั้งการเตรียมเปิดช่องทางพิเศษสิบแปดพื้นที่ระบายรถในช่วงที่การจราจรหนาแน่น
เดี๋ยวไปเก็บขอบวงนะฮะเห็นในมินิแมปอยู่นะ
การจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าแก้ไขสถานการณ์อุบัติเหตุรถจอดเสียหรือว่าฝนตกหนักน้ำท่วมผิวการจราจร
รู้สึกว่าจะอยู่ตีนเขาน่าจะในบ้านนะฮะ
ส่วนการจราจรตามจังหวัดในช่วงสองวันที่ผ่านมารวมถึงวันนี้พบว่ามีรถติดขัดสะสมน้อยกว่าที่คาดการไว้เชื่อว่าประชาชนมีการวางแผนการเดินทางไว้เป็นอย่างดี
รู้สึกว่าจะอยู่ตีนเขาน่าจะในบ้านนะ
ส่วนที่จังหวัดตากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงในพื้นที่บ้านร่มเกล้าสหมิตรหมู่ที่ห้าตำบลคีรีราชอำเภอพบพระทำให้น้ำหลากเข้าท่วมถนนบ้านเรือนของประชาชนและพืชไร่ได้รับความเสียหายทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตคีรีราชและตำรวจสภ.พบพระจึงเข้าไปช่วยเหลือประชาชนขนของขึ้นที่สูงอย่างโกลาหล
ข้างหน้าข้างหน้า อยู่ไหนวะ
โดยขณะนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วและทางองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราชอยู่ระหว่างลงพื้นที่สำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เฮ้ยตาฝาด ข้างหน้าข้างหน้า อ๋อเห็นแล้ว อยู่ไหนวะ
พนักงานสอบสวนสภ.สามร้อยยอดเข้าตรวจสอบเหตุคนงานบ่อกุ้งขาดอากาศหายใจเสียชีวิตที่บ่อกุ้งในพื้นที่ตำบลศาลาลัยอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เกิดเหตุพบศพแรงงานชายชาวเมียนมาถูกนำขึ้นมาไว้ที่ขอบบ่อสองศพอีกคนอาการสาหัสเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลนายสุภาพไทยอุดมทรัพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลศาลาลัยได้ให้การว่าขณะเกิดเหตุเจ้าของบ่อกุ้งได้ให้คนงานลงไปเปิดวาล์วน้ำใต้บ่อเพื่อระบายน้ำจากบ่อกุ้งมาพักที่บ่อคอนกรีตก่อนทำการจับกุ้งขณะที่คนงานสองคนลงไปเปิดวาล์วเกิดขาดอากาศหายใจเพื่อนจึงพยายามลงไปช่วยแต่ว่าไม่สำเร็จเนื่องจากว่ามีกลิ่นเหม็นคล้ายกับก๊าซพิษลอยขึ้นจากก้นบ่อเบื้องต้นตำรวจจะส่งศพทั้งสองไปชันสูตรแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาที่มาของการเสียชีวิต
อุ้ยข้างหน้า ข้างหลังเต็มเลย อุ้ยข้างหน้า ข้างหลังเต็มเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว นอนก่อนแล้วกัน มันอยู่ตรงนู้นว่ะ บริจ้า มันอยู่ตรงนู้น บริจ้า
ทางปิดทาง
ต่อไป พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าอีกกว่าแสนเม็ดค่ะ
ปิดทางไม่เข้าวงอะวงบีบแล้ว เดี๋ยวก็เข้าไม่ทัน
ไม่หนูเห็นคนมันอยู่ตรงนี้ ไม่หนูเห็นคนมันอยู่ เก็บ airdrop ดีกว่าวะ
กลับมาติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจกันต่อไปดูตำรวจสนลาดกระบัง
ไปหา airdrop
ได้บุกจับกุมตัวนายสมพงษ์ศรีเกื้อกลิ่นอายุ ห้าสิบเก้าปีผู้ต้องหาวิ่งราวทรัพย์ร้านทองแห่งหนึ่งในตลาดนำชัยย่านลาดกระบังกรุงเทพมหานครพร้อมของกลางเป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
เหลืออีกสี่คน ไปหา airdrop โอ้ลูกกระสุนน้อยเหลืออีกสองเฮ้ยพู
รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุหลังช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ต้องหาทำทีมาซื้อทองที่ร้านก่อนจะฉวยโอกาสหยิบทองวิ่งออกจากร้านขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดถูกจับกุมสอบสวนนายสมพงษ์สารภาพก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยแต่นายจ้างประสบปัญหาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ดว่า ตรงนั้นไง อ๋อ หัวแตก หัวแตกหัวแตก
สิบเก้า จึงทำให้ตกงานและไม่มีที่พักอาศัยจึงได้ตัดสินใจลงมือก่อเหตุดังกล่าวตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาฐานวิ่ง
เฮ้ย
เกือบไปแล้วนะฮะ
ราวทรัพย์ก่อนคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
โนหนึ่งแน่นอนครับทุกคน
ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบุกเข้าจับกุมนายพัฒนาคำปานอายุ
อีกแค่สองตัวเท่านั้น ชิวชิว
ยี่สิบแปด ปีภายในบ้านพักเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม
เล่นยังไงก็ชนะ
หมู่ สิบสาม
โนหนึ่งแน่นอนครับทุกคน
ตำบลบางไทรใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
แค่สองตัวเท่านั้น
แก่นำยาบ้ากว่า
ชิวชิว
แปดหมื่นเม็ด ไอซ์น้ำหนัก ห้าร้อยสี่สิบสี่ กรัม และปืนพกหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนปืนมาซุกซ่อนไว้ที่บริเวณลานจอดรถ
เล่นยังไงก็ชนะ โนหนึ่งแน่นอนครับ
จากนั้นได้ขยายผลไปจับกุมผู้ร่วมขบวนการอีกสองคนก็คือนายปิยวัฒน์โอเรืองอายุ สามสิบสาม ปี และนายชานนท์นามโคตรอายุ ยี่สิบสาม ปีพร้อมยาบ้าอีกเกือบ สองหมื่น เม็ดรวมตรวจยึดยาบ้าได้ทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เม็ด นอกจากนี้ตำรวจยังได้ตามไปยึดรถจักรยานยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์พร้อมกับรถยนต์ของขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ได้อีก เก้า คันปิดท้ายกันที่ทหารชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่นำกำลังเข้าจับกุมแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน หก คนที่พยายามลักลอบเข้าประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณบ้านท่าอาจหมู่เจ็ดตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตรวจสอบพบเป็นแรงงานไทย ห้า คนและก็แรงงานชาวจีนอีกหนึ่งคนสอบสวนแรงงานทั้งหมดได้ให้การว่าทำงานในบ่อนคาสิโนฝั่งประเทศเมียนมาจากสถานการณ์โควิด
อะไรวะ
สิบเก้า ทำให้ถูกทหารตรวจเข้มมากขึ้นจึงต้องหลบหนีออกนอกประเทศเจ้าหน้าที่จึงคุมแรงงานทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลูกกระสุนจะหมดแล้วเพื่อน
แม่สอดดำเนินคดีตามกฎหมายและจะกักตัวทั้งหกคนไว้ดูอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันที่กองร้อยอสจังหวัดตากค่ะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามรับชมข่าวเด่นภาคดึกได้อีกครั้งนะคะในเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลูกกระสุนจะหมด
กรกำลังเข้าใจกิ๊กผิด
ลูกกระสุนจะติดแล้ว
แต่กิ๊กไม่แคร์เขา
แคร์กับรักมันต่างกันมากเลยนะกร ฉันมีลูกชื่อกร คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมรายการเรื่องจริงไฮไฟ
ตัวสุดท้ายนะฮะมันรอเราไปยิงหัวกระบาลมันอยู่นะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
เราจะตั้งใจเล่น
สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แบบมีสติและเด็ดหัวมันมา
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
นี่ไหนวะ
ตัวสุดท้ายนะมันรอเราไปยิงหัวกระบาลมันอยู่นะครับ เราจะตั้งใจเล่น
ตอนนี้ผมกำลังตั้งใจเล่นอยู่นะฮะ
มีสติและเด็ดหัวมัน
อาจจะเงียบๆไปบ้าง
นี่ไหนวะ นี่ไหนเพื่อน
ไม่รู้มันอยู่ไหนไม่รู้มันอยู่บนสะพานหรือเปล่านะฮะ
มันได้เปรียบ
สุดท้ายนะมันรอเราไปยิงหัวกระบาลมันอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังตั้งใจเล่นอยู่นะ อาจจะเงียบๆไปบ้าง
โอ้โหโบย่านะทุกคน very good ไลฟ์สดครั้งแรกนะทุกคนโอ้โห ตำแหน่งหนึ่งนะฮะ โอ้ย ผมเผลอหลับไปแป๊บนึงอะตื่นมาอีกทีก็ที่หนึ่งแล้วอะ งง
เดี๋ยวปิดพัดลมให้ยายหน่อยดิ
โอ้โหโบย่านะทุกคน